สนับสนุนโดยซีมาครีม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เอ่อคุณบิ๊กครับนี่โทรไปนัดหมอมาที่นี่เนี่ยมีเรื่องอะไรจะให้หมอช่วยเหรอครับ
คือผมรู้สึกไม่สบายครับคุณหมอ เนี่ยเวลาผมนอนนะครับผมระแวงทุกครั้งเลยนะครับว่าใต้เตียงของผมเนี่ยจะมีอะไรหรือเปล่า ผมจะเป็นบ้าแล้วครับคุณหมอคุณหมอช่วยรักษาผมด้วยนะครับ
อาการแบบนี้นะหมอว่าเนี่ยจะต้องพบหมอเนี่ยเดือนละสองครั้ง นะและก็จะต้องพบติดต่อกันเนี่ยหกเดือน รับรองนะครับว่าคุณบิ๊กเนี่ยจะหายเป็นปลิดทิ้งเลยอืม
แล้วอย่างนี้หมอคิดค่ารักษาไงครับ
โอ้ ยเรื่องค่ารักษารักษาเนี่ยหมอไม่คิดหรอกนะครับแต่ว่าเออหมอขอแค่ค่ายา อืมนี่ยาเออ นี่ สองพัน
เออ สองพันเลยเหรอครับคุณหมอ
โอ้ยครับผมไม่แพงหรอกครับ
พันห้าได้ไหมครับ
เอ้ยนี่คุณบิ๊กครับราคานี้นี่หมอไม่ได้บอกผ่านนะครับยามันดีจริงๆสองพันเอง
โอ เคครับโอเคครับ
ฮะ ทานให้หมดนะครับแล้วเดี๋ยวครั้งหน้าเนี่ยหมอจะเอายามาให้ใหม่วันนี้หมอขอตัวก่อนนะครับ
ครับผม
ไปแล้วครับสวัสดีครับ
ครับ ดีหรือเปล่าเนี่ย
สวัสดีครับคุณบิ๊กแหมไงบ้างอาการดีขึ้นไหมครับนี่วันนี้หมอเอายามาให้ใหม่แล้วครับนี่
โอ้ไม่ต้องแล้วครับหมอผมหายเป็นปกติแล้วครับ
หายเป็นปกตินี่หายได้ยังไงล่ะครับนี่ยาเนี่ยคุณบิ๊กยังทานไม่ครบกำหนดเลยนะครับ
ผมมีวิธีรักษาครับคุณหมอ
วิธีรักษา
ครับผม
รักษายังไงครับ
นี่ไงครับ ผมก็แค่เลื่อยขาเตียงออกแค่นี้ก็ไม่มีใต้เตียงให้ระแวงแล้วครับลงทุนแค่ร้อยห้าสิบบาทเองครับคุณหมอโอ้โหจ่ายค่ายาหมอนั่นแพง เออเนี่ยร้อยห้าสิบบาทเองครับ
แต่ว่าวันนี้ ยาหมอมาให้คุณบิ๊ก
ผมว่าหมอเก็บไว้ทานเองดีกว่าครับผม
สนับสนุนโดย กาแฟพลอยสายคอลลาเจน Lotus Impression
น้องไม้ครับ
ครับ
ตอนนี้มีผลงานอะไรบ้างครับน้องไม้
อ๋อผมก็รออยู่อะครับ
อ้าว
อ๋อรอรอละครถ่ายอยู่
รอเขาจ้างนะครับ
ก็พูดง่ายๆคือไม่มีงาน
ครับผมทุกวันนี้จะกินแกะแทนข้าวอยู่แล้วนะ
ว้าย ได้ละเขามีความสามารถน้องเนี่ย
ทำอะไรได้ครับน้องไม้
ผมเต้นได้ครับ
เต้น B-boy
ปกติก็เต้นโคโยตี้ตามงานวัดนะ
เฮ้ยไม่ใช่ดิโชว์โชว์
อ๋อผมเต้นได้หมดทุกอย่างครับส่วนใหญ่ที่งานถนัดก็พวกยิมนาสติก B-boy
โอ้สักนิด
ได้
ฮิปฮอป
อันนี้เราเราถอยมาหน่อยดีไหมครับ
ได้ได้ให้น้องโชว์
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้โหสุดยอด
ยัง นี่เต้นดีแล้วเหรอครับ B-boy ผมบอกได้ B-boy ไม่มีใครเกินเด็กคนนี้ครับ
ผมผมไม่ถนัดแต่ว่าผมถนัดทำ beatbox ได้
เขาเก่ง beatbox กองเพลงโชว์ beatbox
มามา beatbox
แม่ไก่อยู่ในตะกร้าไข่ไข่มาสี่ห้า
เฮ้ยปะปะปะ ติ้งปะติ้งปะปะติ้ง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 ปะติ้งปะปะติ้ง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 ปะโอ้ย
beatbox ป้าแกที่มาป้าติ้งเถงป้าติ้งเถง
คงจะจำกันได้ดีนะคุณไตเติ้ลนี่มีผลงานมากมายนะคะทางทีวีนะคะก็ไม่ว่าจะเป็นโฆษณาใช่ไหมคะอ๋อมีอะไรตอนนี้มีอะไรใหม่ๆมาไหมคะ
อ๋อตอนนี้ก็รับงานถ่ายแบบโฆษณาอย่างเดียวนะครับแล้วงานถ่ายแบบโฆษณาของผมเนี่ยไม่ธรรมดาระดับผมเนี่ยต้องประกบกับซูเปอร์สตาร์ระดับเมืองไทยแถวหน้าของเมืองไทยผมเนี่ยนะครับได้ร่วมงานกับซูเปอร์สตาร์มาหลายท่านแล้ว
อย่างอย่างที่เช่นคนแรก
พี่หมิวลลิยาย ผมได้
ตายมีตลกด้วยอ่ะ
ผมได้ถ่ายโฆษณากับ
ลลิยาย
มีอะไรอีกไหมคะ
มีครับก็ผมเคยถ่ายกับคุณบี้เดอะสตอร์ด้วยครับ ตัวล่าสุดเลยครับ
ล่าสุด
โหถ่ายกับพี่เคนธีรดอกครับ ล่าสุดนะครับ
ทำไมฮะ
ฮอลลีวูดครับโอ้จ้างผมไปเล่นหนัง
เรื่องอะไรครับ
โกอินเตอร์ด้วย
โกอินเตอร์ครับ
เรื่องอะไรคะ
แวมไพร์ Twilight สี่โอ้โห ระดับผมนี่นะครับผู้จัดการเรียกเงินให้สูงถึงสองแสนดอลลาร์เลยครับ
สองแสนดอลลาร์ต่อเรื่องเหรอคะ
ต่อวันครับ
โอ้โห
ยี่สิบกว่าคิวครับ
โอ้โหยี่สิบกว่าคิวตอนละสองแสนสอง
เท่าไหร่พี่
สองสามหกสองสี่แปดสองสี่โอ้ยได้ตั้งสามแสนเจ็ด
โอ้ยมันใช่ที่ไหนเล่า
มันเยอะ
ผมนี่ก็จะตอบตกลงอยู่แล้วนะครับแต่ติดปัญหาอยู่อย่างเดียว
เอ้าเอ้าติดปัญหาอะไรคะ
ทางผู้จัดการส่วนตัวผมนะครับเคลียร์กับทางฮอลลีวูดไม่ลงตัวอยู่ข้อหนึ่ง
เรื่อง
ไม่รู้ใครจะจ่ายค่าแท็กซี่ผมไปขึ้นเครื่องบินที่สุวรรณภูมิครับ
โอ้โหแล้วนี่คุณไม่เสียโอกาสแล้วคะที่ได้ไปเล่นหนังดังๆขนาดนั้นน่ะเออแล้วเขาที่เขาติดต่อคุณมาเนี่ยเขาให้คุณไปแสดงเป็นตัวอะไรคะในเรื่องมันจะมี มีมีมีหลายตัวมีมี
ผมได้ไปประกบกับเจคอบมนุษย์หมาป่า
แล้วคุณเล่นเป็นอะไรคะ
เห็บหมาป่าครับ
โอ้โหพระเจ้าช่วยเขาไล่ได้เล่นเป็นเห็บดูดเลือด
ไม่ต้องแหวกขนนะถึงจะเห็นหน้าคุณนะ
แต่ถ้าไม่มีใครให้ค่าแท็กซี่ผมผมก็ไม่มายครับเพราะว่าผมเนี่ยมีงานมากมาย
เหรอ
พรุ่งนี้นะครับผมจะไปถ่ายซีดีครับ
โอ้ยงานเยอะมากเลยค่ะเอ๊ะถ่ายซีดีเรื่องอะไรคะ
อ๋อเอาซีดีไปจำนำไว้เดี๋ยวมันหลุดครับ
และทั้งหมดคือชมหน้าผู้ร่วมเผด็จศึกสิบสองราศีในวันนี้ขอเชิญทั้งสิบสองราศีประจำรา
ประจำราศีเลยค่ะ
เชิญเลยครับไม่รู้ว่า
ไหนอ่ะเชิญประจำราศีเลยนะคะ
เชิญเลยครับ
ราศีสิงห์และราศีอ่างทองอยู่ตรงไหนครับ
ไม่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่จังหวัด
คล้ายๆกันแล้วกับบัง
สิงห์อยู่นี่
ครับผม
ไอ้ราศีธัญญาอยู่ไหนครับ
ไม่นักโรงพยาบาลบ้าของคุณราศีมินค่ะ
ราศีมิน
เออคุณลิงแล้วดิฉันหาราศีดิฉันไม่เจอ
คุณราศีอะไร
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ราศีสถุนนะคะ
ไม่ใช่
เมถุนเมถุน
อยู่นี่อยู่นี่
วันนี้สนุกสนานอย่างแน่นอนนะครับ
ใช่ค่ะ
กับผู้ร่วมศึกของเราทั้งสิบสองท่าน
ก็เห็นหน้าค่าตากันเรียบร้อยแล้วนะคะ
เอาละครับถ้าพร้อมแล้ว เรามาเปิดศึกข้อที่
โอ้โหนี่โอ้โหคุณบอลคะ
อะไรอ่ะ
คุณลิง
คุณลิง
อ๋อทำไมคุณไม่กลางไปเลยคะ
เอ้าผมต้องตีพัดไง
ตีตีพัด
ผมต้องตีขว้างแล้วพี่มายืนเกะกะทำไมพี่หนูแหม่ม
เอาเกะกะเหรอคะ
เกะกะสิครับ
เอาขอโทษค่ะงั้นฉันขอทำเรื่องย้ายค่ะ
ครับผม
ย้ายย้ายมาฝั่งนี้ดีกว่าฝั่งนี้ดูท่าจะปลอดภัย
เอาละครับเรามาเปิดศึกข้อที่ อะไรอีกเนี่ย
คุณลิงคะ
ทำไมครับ
หนักกับฝั่งนู้นนี่ค่ะ กับฝั่งนู้นเมื่อกี้แค่เฉียวๆค่ะอันนี้บ้งเลยค่ะโอ้คุณนี่ทำไมใช้พื้นที่เยอะจังล่ะคะ
เอามามามา
อ๋อค่ะค่ะค่ะ
เรามาเปิดศึกข้อที่ หนึ่ง
คุณก็ตลกไปเรื่อยค่ะแหกออกมาเลยค่ะ
เปิดศึกข้อที่ หนึ่ง ราศีใดในช่วงนี้ จะมีราชรถมาเกย มองดูหน้าแต่ละราศีดูแล้วก็ผมว่า
มีโอกาสทุกคนค่ะ
ถูกต้องครับพี่หนูแหม่มครับ เอาละครับถ้าพร้อมแล้ว ยกป้ายไปครับว่าเป็นราศีใดนะครับ เอาละครับ
โอ้รู้สึกว่าจะไม่ค่อยเหมือนกันเท่าไหร่นะคะ
ครับผม อ้าว นั่นอะไรย่องพวงนงคืออะไรครับ
ให้เลือกว่าผมจะเลือกอะไร
อ้าว
เลือกเอามาคนหนึ่ง
อ้าวให้คุณทายใจผมว่าผมจะเลือกใครคนหนึ่ง
ผมคิดว่าเป็นนายโยง
ไม่ใช่
ใคร
นนง
ไม่ใช่
น้ำพวง
ไม่ใช่
เอาแล้วใครอ่ะ
โยง
อ้าว
เอ๊ะยังไงคะ
กระล่อนจริงพี่เนี่ยม่วงอ่ะเดี๋ยวเราไปถามเริ่มจากน้านงก่อนเลย
อ่าน้านงก่อนเลย
อ่า
นี่
คุณนง
อ่าฮะ
เลือกใครคะ
ต่อเลือกคุณตั๊กครับ คุณตั๊กลีลาดีเหลือเกินครับ
อ้าวทำไมต้องดีเหลือเกินคะ
อ้าวโถ่ถ้าไม่ดีเหลือเกินคุณนุ้ยจะดูได้ถึงขนาดนี้ล่ะครับ
ก็เขาครอบครัวกันแล้วคุณไปรู้ดีอะไรกับเขาด้วยล่ะคะ
ผมก็ชอบสอดรู้สอดเห็นเหมือนรายการนี่แหละครับ
เพราะอะไร
อ่าปกติผมจะเลือกคนที่ทำธุรกิจไงตอนแรกก็จะเลือกตัวเอง
น้านงก็ทำธุรกิจอยู่ตอนนี้
เมธเออใช่ตอนแรกก็จะเลือกตัวเองว่าเออร้านก๋วยเตี๋ยวเรานะร้านร้านก๋วยเตี๋ยวเป็ดข้าวหน้าเป็ดเราก็ขายดีอาจจะมีราชรถมาเกยอาจจะทำให้ร่ำรวยได้
แต่มันก็ไม่แน่บางทีขายขายอยู่เมียเกิดตายขึ้นมา
เออใช่ป่าหรือเปล่า
หรือไม่ตายก็อาจจะหนีตามลูกค้าไปมันก็อาจจะเป็นไปได้นะคะ
ไม่ทราบว่าก๋วยเตี๋ยวร้านก๋วยเตี๋ยวที่ที่ที่ขายอยู่นะคะมีมีเส้นอะไรบ้างคะ
อ๋อก็มีมีทุกเส้นนะจ๊ะ
เวลาลูกค้าสั่งอะฟังเขาให้ชัดทำความเข้าใจซะก่อนว่าลูกค้าเขาจะกินอะไร
ครับทำไมอ่ะ
ไปทะเลาะกับลูกค้า
ทำไม
ลูกค้าเขาสั่งก๋วยเตี๋ยวแห้งเมียนั้นลงเดินเอาเส้นก๋วยเตี๋ยวไปจุ่มในน้ำมันมันก็เปียกกันสิ
เออไว้นะดูอยู่หรือเปล่าถ้าดูอยู่จำไว้เวลาเขาสั่งก๋วยเตี๋ยวแห้งอย่าเอาเส้นลงไปลวกอย่าเอาไปลวก
พอจุ่มปั๊บเปียกเลยมันจะเป็นก๋วยเตี๋ยวเปียก
ถ้าแบบว่าผมเลือกเพราะว่าธุรกิจของเขาน่าจะไปได้ดีอาจจะทำให้อนาคตร่ำรวยขึ้นมาราชรถอาจจะ
อะไร
ราชรถอาจจะมาเลย
นี่เขาสะกดผิดอะไรหรือเปล่าเนี่ยหันไปทางนู้นหันไปทางนู้นทางตะพวง
อะไร
เออ
ผมผมบอกว่าให้ให้พูดตามนี้ด้วย
อ๋อพ่อตาย
ไม่ใช่ฮะ
ไม่เกี่ยว
หมายถึงว่าคุณเลือกคุณตั๊ก
ผมเลือกคุณตั๊กราศีราศีเมถุน
เป็นคุณตั๊กลีลา
ถูกต้องจะมีราชรถมาเกย
อ่า
ก่อนบ่ายคลายเครียด ก่อนบ่ายคลายเครียด สนับสนุนโดยสบู่เบเน็ต ซี แอน อี
ต่อไปค่ะ
เลือกคุณโป้งเหน่งครับ
เหตุผลที่เลือกโป้งเหน่ง
เพราะว่า
ชอบเขาเหรอคะ
ดูลักษณะแล้วเขาน่าจะราชรถมาเกยแน่นอนเพราะว่าคุณโป้งเหน่งเนี่ยราศีดี ครับผมปากดี
ใช่ค่ะ
เป็นคนที่ปากดีมาก
ดีขนาดไหนครับ
พูดจาไพเราะ มีแต่คนรักเขาเป็นคนมีเสน่ห์
เสน่ห์ยังไงครับ
นะครับดูสิเนี่ยใครใครใครเขาก็ชอบหมดสักวันหนึ่งเนี่ยผมว่าราชรถต้องมาเกยถึงหัวบันไดบ้านแน่นอน
โอ้โหมาส่งถึงที่เลย
ครับในขณะที่เขานั่งตากลมอยู่ที่นอกชานราชรถมันจะมาเกยทั้งคันเลยนะครับ
เขามารับไงมารับ
ทุกวันนี้เมียเขาขาก็เกยเนี่ยออกทุกวันอยู่แล้ว
ต่อไปจะรวยคนนี้จะรวย
ไม่ไม่มองเป็นนายโยกเหรอครับนายโยกก็ทำกิจการโรงโรงงานเจริญมากเลยตอนนี้
เขามองเป็นเขาบ้างดีกว่าครับอยากอยากให้อยากให้ราชรถมาเกยเขาบ้าง
ก็เลยทายพี่ป้องเด่ง
ครับ
ราศีกรกฎ
ครับ
ขอบคุณนายโยกครับ
ค่ะ คนต่อไปค่ะ
อ่าคุณตั๊กลีลาเนี่ยคุณตั๊กลีลาเนี่ย
ทำไม
ราชรถมาเกย
อาจจะเป็นเขา
อ่าแบบว่าผมดูราศีแล้วก็ก็ดีดีมากราศีเขาดีมากเลยนะ
แอคทำไมแอคทำไมจะไม่ต้องยืนแอคพูดดีๆไม่ได้หรอ
หนูแหม่มหรือหนูท้องขาวอ่ะ
หนูอะไรนะ
ขาว
หนูต้องขาว
หนูบ้าน
ทำไมถึงมองไปพี่ตั๊กลีลา
ทำไมคะ
ถึงถึงจะไม่ไม่รวยเพราะเค้กต้องรวยอย่างอื่น
ทำไมอ่ะ
อาจจะมีคนมาติดพัน
ติดเป็นพัน
พยายามหาแล้ว
อ่าอาจจะมีคนมาติดพัน
ติดพันมันนี่หมายถึงไงครับ
อ่าก็มีผู้ชายแบบว่าพอมีเงิน
เขามีสามีแล้วนะ
มีใหม่ได้
มีใหม่ได้ว่า
มีใหม่ได้
ก็คือว่ามีชู้อย่างนั้นใช่ไหมคะหมายถึงงั้นใช่ไหมคะ
ราศีนี้ไม่ดีเลยนะ
ใช่
ชีวิตกูเละเทะไปหมด
นี่เขาไม่ได้ว่าคุณนะคะ
โอ้ยมันกระทบไปเลยหลังคาหลังคาบ้านจะพังอยู่แล้ว
เดือดร้อนอะไรเขาด้วยนุ้ย
เออ
ฉันไม่ตอบคุณ
เขาเป็นฝ่ายโดนกระทำให้เฉยเลย
เออฉันเดือดร้อนอะไรมีผู้ชายมาติด ก็ไม่ใช่แกโดนตั๊กเขาโดนเขาเอง
เขาบ่นว่าผัวเล็กผัวรถ
อะไรเล็ก
ผัวรถคันเล็ก
โอ้โหเป็นคันเบลอ
เออแบบว่า
ราชรถคันใหญ่ใหญ่กว่านั้น
อย่างอะไรไฟนั่นไฟไฟ ระแวงกันทั้งไฟ
เขามั่นใจว่าจะต้องเป็นคุณตั๊กครับเม
เอาละครับตอบมาหมดแล้วนะครับเอาละมาฟังคำเฉลยครับ
อ๋อค่ะ
เอาละครับ ราศีในช่วงนี้ที่จะมีราชรถมาเกย คือราศี ปะโถ
โอ้โห ดูสิลากมาตีซะไกลเชียว ก็เมื่อกี้อยู่ตรงนู้นก็ได้ ก็จะลากมานี่ทำไมแค่เคยดูนะรายการเนี้ยเขาพูดตรงนู้นก็ได้ทำไมลากมาซะไกลเลยคะ
ผมผมกลัวคนทางบ้านจะมองไม่เห็น
โอ้ยตายตีออกอากาศ
ครับถอยสิครับ เออในช่วงนี้ที่จะมีราชรถมาเกย คือราศี คือราศีมีคนถูกนะครับ คือราศี มีคนตอบถูกนะครับ คือราศี
โอ้โหอะไร พูดสิครับหมดแต่ราศีเขาเขาเขาลุ้นกันอยู่ค่ะ
นั่นแหละ
ราศี เอ๊ะแอะ
แอะ แอะอันนี้นะคะ
คือราศีกรกฎครับ
กรกฎค่ะ
ครับผมสำหรับราศีที่มีดวงราชรถมาเกยในช่วงนี้ได้แก่ราศีกรกฎ เพราะช่วงนี้พระเสาร์ทิ้งโค้งดิบปาดหน้าดาวอังคาร ทำให้ดาวอังคารเนี่ยโมโหต้องไปหยิบปืน sniper มาเล็งที่ลัคนาของดาวเสาร์แล้วยิงใส่ดาวเสาร์ทำให้ดาวเสาร์เนี่ยต้องหลบพลาดไปโดนดาวพระศุกร์บาดเจ็บสาหัส ซึ่งดาวพระศุกร์เนี่ยเป็นเจ้าของเรือนราศีซึ่งกำลังมีตำแหน่งอุบะอายะไอจะจะอุยจะอันจะอี้กับราศี ดังนั้นคนในราศีนี้จะได้รับโชคตั้งแต่สองล้อถึงสิบแปดล้อ และด้วยเหตุผลทั้งหมดทั้งมวลที่ว่ามานี้จึงนำมาเป็นบทสรุปทางโหราศาสตร์แบบชูธงที่ว่าในช่วงนี้ราศีกรกฎจะมีดวงราชรถมาเกย ชูธง
และนี่ก็เป็นบทสรุปจากหมอเลิฟนะครับผม
ค่ะ
อ่านะครับเชิญคุณป้องแหน่งครับ
ค่ะเชิญคุณพงเหน่งเลยค่ะ
มา
เชิญเลยค่ะ
ราชรถมาเกยเชิญเลยครับ สบายเตอ
แล้ว
ขอบคุณครับราชรถ
ก็วันนี้นะคะคุณพงเหน่งก็ โอ้โหตาย
เฮ้ย
รถชนหมาค่ะรถชนหมา
รถชนฝา
โอ้
เฮ้ยเป็นไงครับคุณ
โอ้
คุณ คุณ เห็นมอเตอร์ไซค์แหกด่านทางนี้ไหมครับ ทำไมอ่ะผมถามทำไมไม่พูดกับผมยิงอีกต่างหากเนี่ย ผมถามว่าเห็นมอเตอร์ไซค์ผ่านมาทางนี้ไหม
โอ้
คุณพอจะทราบไหมว่ามันชื่ออะไร
จุกครับ
อ๋อมันชื่อไอ้จุกเหรอ เห็น
จุกครับเนี่ย
อ๋อบ้านอยู่สามชุก
เฮ้ย ผมโดนมอเตอร์ไซค์ชนเนี่ยจุกพูดไม่ออก
แล้วมันไปทางไหนอ่ะ
มันหนีไปทางนู้นแล้วครับคุณตำรวจ
ทางโน้นใช่ไหม
คุณต้องตามจับมันให้ได้นะครับ
เดี๋ยวผมจะตามจับมันให้ได้เลยครับ
ครับ
ครับผม
เออคุณตำรวจราศีอะไรครับ
อ๋อผมผมราศีสัชนาลัยครับ
สัชนาลัยตำรวจหรือตลกเนี่ย
ผมอยู่สุโขทัยครับ
อ๋อศรีสัชนาลัย
ครับผม
คุณต้องตามจับมันให้ได้นะครับแต่คุณจับมันไม่ได้แล้วก็ชะตาคุณขาดแน่
ครับ ผมรับรองเลยว่าชะตาผมจะไม่ขาดเด็ดขาดครับ
เพราะอะไรครับ
ผมต่อดอกเรียบร้อยแล้วครับ
ฮะ ฮะ
เป็นยังไงคะ
นี่อะไรกันเนี่ยโอ้โหหมอเลิฟทายแม่นมากเลย
แม่นมากดูสิราชรถมาเกยในรายการเลยค่ะ
นี่ เกยขึ้นมานี่เลยล้อหน้าเกยขึ้นมานี่เลย
นี่เลยนะคะ
เอ๊ะผมผมเคยไปดูรายการนี้นะครับ
ทำไมฮะ
ดวงไม่ดีหรือว่าอะไรมีการสะเดาะเคราะห์
สะเดาะเคราะห์
สะเดาะเคราะห์มีการแก้กรรมอะไรด้วยค่ะ
เออหมอเลิฟช่วยได้ไหม
หมอเลิฟวันนี้นะครับหมอเลิฟได้ฝาก ของขลังมาให้ครับ
อ๋อปลาดุกหรือปลาช่อนครับ
ป๋า บ้าบ้าแล้ว
ไม่ใช่ค่ะหมายหมาย
ไม่ใช่ตัวเธอ
คืออะไร
ถึงว่าวัตถุไวไฟอะค่ะ
วัตถุมงคล
มงคล เอามาให้บ้านไฟไหม้
เป็นวัตถุมงคลจากหมอเลิฟครับเชิญครับ
เอาไว้แก้เคล็ดใช่ไหมฮะ
ถูกต้องครับผม
ผู้ที่เกิดราศีกรกฎ
ครับ